สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ กิจกรรม ต่อเนื่อง เพื่อสะสม เหรียญ Competition แล้วก็ จัดอันดับแข่งขันกันมาอีกแล้วนะครับ ก็รอบนี้จะเป็นการแข่งขันต่อสู้กับ เรือ เลเวลสูง หรือเรือโจรสลัด หรือ Powerful Ship ที่ มีพลังสูงๆนะ ก็ของรางวัลก็ จะเป็น กระดูกงูเรือแล้วก็เหรียญโปรโมท เมทของเรานะครับ ไล่ไปเรื่อยเลย เก็บพลังต่อสู้นี้เขาคิดถึงเลเวลศัตรูนะครับ เราจะได้ Proof of Combat ขึ้นมาเป็นเหรียญ ซึ่งถ้าเราตีโจรสลัดเลเวลสูงๆ เท่าไหร่เราก็ยิ่งได้ Proof of Combat มากเท่านั้นนะครับ ถ้าสะสมถึง หกหมื่น แต้มแล้วก็จะได้ Massive กระดูกงูเรือขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็สมุด Premium Training อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่อเรือเกรดยี่สิบเอ็ด นะครับเออ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนจนถึง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สอง สัปดาห์นะครับ เรามาดูผลประกอบการ รอบที่แล้วที่เก็บแต้ม ค้าขาย trade point ผมทำได้น้อยนะ <laughs> ได้เหรียญ Competition หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญเองเออ ไม่เป็นไร รับรับรางวัลไปเลยนะครับ แล้วก็ได้เพชรน้ำเงินด้วย รับไปเลยเออ แล้วก็อย่าลืมรับ เออ คะแนนกิลด้วยนะครับ อืม รับไปเลย โอเค เก็บ คะแนนกันสนุกสนานเลยตีเรือ โจรสลัดเลเวลเยอะๆนะครับ แล้วก็ได้สะสม Proof of Combat ไปด้วย ผมไม่รู้ว่าถ้าไปตีเรือโจรสลัดในกิจกรรม ที่เป็นเรือปีศาจเรือผีที่มันโผล่มาตอนที่ มีช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมงมันจะคิดด้วยหรือเปล่า ต้องลองต้องลองดูนะครับ เพราะว่ามันมีเรือเลเวลสูงๆอยู่เหมือนกัน ลองดูนะครับ เป็นโอกาสดีเลยจะได้ตีเรือเยอะๆ แล้วก็อย่างที่เคย บ่นๆในคลิป กล่องสมบัติที่ได้จากการขุดค้นพบ ไอ้หินโบราณทองคำเนี่ย โอ้มันไม่มีค่าเลยผมไปเปิดแล้วมันเป็นระบบสุ่มกล่อง ไม่คุ้มเลยไม่เสียเสียเวลาเลยนะ สุ่มออกมาได้เป็นไอ้ เพชรน้ำเงินกับเงินดูแคทที่เราจริงเราก็หาได้อยู่แล้ว แต่รอบที่แล้วที่ขุดหาสมบัติเขาได้เสื้อเกราะทองคำ ดาบทองคำด้วยนะครับอ่าอย่างนั้นคุ้มค่า ไม่รู้ว่าเกมก็คิดยังไงออกระบบสุ่มของรางวัลในกล่องด้วย กล่องสมบัติ โอเค เราไปตีโจรสลัดกันดีกว่า ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามรับชมนะครับ มีอะไรน่าสนใจผมก็มา นำเสนอมาอัปเดตข้อมูลให้ฟังกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ